บอกว่าในตั้งแต่ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ก็จะมีการประกาศเรื่องของฝนฟ้าคะนองที่จะตกหนักขึ้นนะคะในช่วงวันที่
ค่ะ
สิบเจ็ดถึงยี่สิบ นะคะ โดยแต่ละวันเนี่ยก็จะมีการไล่ว่าจังหวัดนี้ จังหวัดนี้ จังหวัดนี้รวมไปถึงพายุโซนร้อนตาลิม ที่ตอนนี้ก็เป็นประเด็นที่หลายๆคนสงสัยว่า เอ๊ะ พอตาลิมเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้เคลื่อนตัวขึ้นมาใกล้ไทยเนี่ยมันจะส่งผลกระทบยังไงต่อพวกเราบ้าง ถ้าเกิดว่าเคลื่อนมาแล้ว แล้วจะทำให้สภาพภูมิอากาศเนี่ยฝนตกหนักขึ้นไหม แล้วพี่น้องประชาชนจะต้องเตรียมตัวอย่างไรค่ะ วันนี้
ค่ะ
เราได้จะพูดคุยนะคะกับท่านผอ.ศูนย์อุตุนิยมวิทยาค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะค่ะ ท่านผอ.วิโรจน์ค่ะ ซึ่งอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผอ. คะ
ครับผมสวัสดีครับผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านและก็ผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะรายงานตัวนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ครับอ่าวิโรจน์ ลิ่วเจริญทรัพย์นะครับเป็นอ่าตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตกซึ่งมีอ่าสำนักงานอยู่ตรงข้ามสนามบินภูเก็ตครับแต่ว่าพื้นที่รับผิดชอบเนี่ยก็จะรับผิดชอบตั้งแต่จังหวัดระนองจนถึงสตูลก็คือในแถบฝั่งอันดามันทั้งหมดครับ
อืมค่ะ
อืมค่ะ
ต้องเริ่มจากประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาก่อนค่ะ เรื่องของพายุโซนร้อนตาลิมเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะในช่วงนี้แล้วจะส่งผลกระทบอะไรกับพี่น้องประชาชนในภาคใต้ฝั่งตะวันตกบ้างคะ
ครับตอนนี้นี่ครับอ่าตัวพายุอ่าโซนร้อนตัวนี้นะครับตอนนี้ก็ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรงและก็แนวโน้มน่าจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นไต้ฝุ่นก่อนที่จะขึ้นฝั่งทางด้านอ่าประเทศจีนตอนใต้นะครับก็
อืม ค่ะ
ลักษณะนี้นะครับก็คาดว่าคงจะเคลื่อนขึ้นในอ่ากลางดึกของวันนี้นะครับซึ่งก็จะส่งผลให้ในส่วนของภาคใต้นะครับโดยเฉพาะตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
คลื่นลมเนี่ยจะแรงต่อเนื่องตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะครับ
อืม
แล้วก็ปริมาณฝนนี่ก็จะเพิ่มขึ้นมากด้วยนะครับ
อันนี้คือกินระยะเวลาจากวันไหนถึงวันไหนคะ
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวพายุเนี่ยก็จะเริ่มมีผลมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดนะครับอ่าเราจะสังเกตเห็นได้ก็คือว่าในทะเลเนี่ยเริ่มปั่นป่วนแล้วนะครับคลื่นลมก็แรงแล้วนะครับแล้วเนี่ยอ่าคาดว่าคืนนี้เนี่ยเขาก็จะทวีกำลังอ่าขออภัยครับเขาก็จะเคลื่อนขึ้นฝั่งทางด้านอ่ามณฑลกวางตุ้งตอนตอนใต้ของมณฑลกวางตุ้งของประเทศจีนนะครับซึ่งอ่าเมื่อเคลื่อนขึ้นขึ้นฝั่งไปเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือว่าอ่าระบบของเขาก็จะอ่อนลงไปเมื่อขึ้นฝั่งเนี่ยจะเจอกับพวกพื้นดินแล้วก็ภูเขากำลังก็จะอ่อนไปแต่ก็จะมีพายุอีกตัวหนึ่งคาดว่าก็จะก่อตัวขึ้นตามมาอีกวันพรุ่งนี้ก็น่าจะเริ่มเป็นพายุดีเพรสชันอีกตัวหนึ่งจะอยู่ทางด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์แล้วทิศทางการเคลื่อนตัวก็แนวโน้มทิศเดียวกับตาลิมนี่แหละครับ
อืม อืม นั่นก็คือ
เพราะฉะนั้นอ่า
จะมีมาอีกใช่ไหมคะ
มีมาอีกครับแต่ว่าผลกระทบจริงๆของเราเนี่ยก็คือทำให้ในฝั่งภาคใต้
อ๋อ
ทั้งหมดเนี่ยฝั่งอันดามันทั้งหมดเนี่ยคลื่นลมเนี่ยจะแรงต่อเนื่องตลอดทั้งสัปดาห์จนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เลยนะครับเพราะฉะนั้นเรือเล็กเนี่ยไม่ควรออกจากฝั่งเลยนะครับ
อื
อืม
ม แล้วพื้นที่ที่เอ่อมีน้ำท่วมซ้ำซากเนี่ยต้องต้องระวังด้วยไหมคะฝนจะตกหนักขึ้น
มีโอกาสเลยครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
อ๋อ
เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยก็ได้อธิบายไปแล้วว่า ฝนในส่วนของภาคใต้ปีนี้น้อยกว่าค่าปกติก็จริงแต่
อา ค่ะ
เราเลยจุดนั้นมาแล้วนะครับก็คือ ตั้งแต่กรมอุตุได้ประกาศฤดูฝนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เป็นต้นมาเนี่ยค่าฝนในส่วนของภาคใต้เนี่ยก็จะอยู่มากกว่าเกณฑ์ปกติแต่อย่าเทียบกับตั้งแต่หนึ่งมกรานะครับเพราะว่าตั้งแต่หนึ่งมกราจนถึงยี่สิบเอ็ดพฤษภาเนี่ยฝนน้อยมากนะครับแต่หลังจากนี้
อืม
อืม
ไปเนี่ยฝนดีแล้วนะครับแล้วเพราะฉะนั้นพื้นที่ซ้ำซากนะครับโดยเฉพาะทางด้านตะกั่วป่าพังงาระนองเนี่ยเราจะเจอสภาวะนี้นะครับโดยเฉพาะสัปดาห์นี้เนี่ยฝนน่าจะต่อเนื่องนะครับคือในส่วนทางด้านกรมเจ้าท่านะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ทางอุตุออกประกาศเนี่ย
ค่ะ
เขาจะออกคำเตือนไม่ให้เรือเรือเล็กออกฝั่งเลยนะครับแล้วยิ่งช่วงนี้เนี่ยคลื่นลมจัดเลยนะครับแล้วก็
อืม
พี่น้องประชาชนที่อยู่ทางด้านตะกั่วป่าพังงาระนองเนี่ย ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปเนี่ยต้องเตรียมรับสภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากด้วยนะครับสองสามวันนี้ฝนเยอะ
อ๋อ
โอ้โฮ
ค่ะ
แต่คลื่นลมเนี่ย ก็บอกแล้วว่า เยอะอย่างต่อเนื่องแรงด้วยคลื่นประมาณ สองถึงสาม เมตรนี่นี่ภาวะปกตินะครับแล้วก็ยิ่งถ้ามีฝนเข้ามาเนี่ยจะอัพมากกว่าสามอีกเพราะฉะนั้นก็เรือเล็กเนี่ยไม่ได้เลยนะครับก็คือถ้ายังมีฝนต่อเนื่องนะครับแล้วลักษณะนี้เนี่ย
โอ้ ค่ะ
ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปเนี่ยก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันโดยเฉพาะเหนือภูเก็ตขึ้นไปก็คือภูเก็ตพังงาและก็ระนองนะครับแล้วก็หลังจากนั้นไปก็
อืม
ถัดอีกมาก็จะเริ่มลงมาสู่ทางด้านกระบี่ตรังและก็สตูลนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของภาคใต้ฝั่งอันดามันเนี่ย
อืม
สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เนี่ยเราก็จะเจอสภาวะฝนเยอะโดยเฉพาะเหนือภูเก็ตขึ้นไปแต่คลื่นลมเนี่ยครับ คือ ทั้งฝั่งอันดามันเลยไม่แนะนำให้ออกเลยนะครับ
อ
อืมื
ม
ก็ ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับในช่วงนี้เนี่ยน่าจะเป็นช่วงไคลแม็กซ์อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือขอให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับการจะไปท่องเที่ยวถ้าเราอยู่ใน การระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็จะปลอดภัยนะครับก็ขอ ใช้ชีวิตดูแลกันดีๆนะครับ
ค่ะ
ค่ะ อย่าประมาทดีกว่า
อย่าประมาทเนาะ
อย่างครับ
นะคะ
ค่ะมีสติทุกครั้งอืม
ค่ะ